สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อมหมวยพารวยมีตัง Channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะก็จะมาให้แนวทางหวยฮานอย สูตรเม็ดเดียวนะคะโค้งสุดท้ายนะจ๊ะสูตรเม็ดเดียวโค้งสุดท้ายนะจ๊ะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางนะจ๊ะเรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างมีสตินะคะพี่น้องจ๋ารับชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีควรได้คำแนะนำจากผู้ปกครองเนาะ ตัวเลขก็อาจจะมีคำนวณเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้อง เข้าเข้าหลุดหลุดออกออกขึ้นขึ้นลงลงเนาะ อย่างเมื่อวานก็สูตรที่ให้ไปก็ไม่เข้าเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้องจ๋าก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างบางวันก็สุดซอยบางวันก็หลุดบ้าง บางวันก็ได้แค่1ชุด2ชุดก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ คงจะไม่มีใครที่แบบว่าเป๊ะเป๊ะทุกวันหรอกมันก็มีอาจหลุดบ้างเนาะพี่น้องโอเคจ้าเรามารับชมแนวทางของ วันที่21เดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2565ก็คือวันที่21เดือน7นะคะพี่น้อง สายสุขภาพวิ่งรูดไปที่เลข8นะจ๊ะ เบิ้ล8 8 0 0 0นะจ๊ะทรง00แล้ว8800นะคะเอาเห็นหรือเปล่า สายสุขภาพวิ่งรูด8นะจ๊ะ เบิ้ล0088ฟัน84นะคะ เจาะเน้นไปที่80 81 82 87ตัวที่แอดชอบก็จะเป็น80กับ81นะคะชุดกันก็ไปที่83 93 71 12นะคะพี่น้องจ๋า ตัวที่เอสชอบก็จะเป็น 71 กับ 83 นะคะ ส่วน 3 ตัวตัดเล่นไปที่ 184 นะคะ พี่น้องจ๋า184 นะคะ อย่าลืมตัดเล่นกันนะคะ พี่น้องจ๋าอย่าลืมตัดเล่นกันนะคะ ส่วนเลขจุดเนาะเลขจุดก็มี จุดของเมื่อวานที่ให้เป็นแนวทางของหวยลาวก็สามารถเอามาเล่นได้นะ เมื่อวานแนวทางหวยลาวก็คือของวันที่ 20/7 จุดได้ 1127 นะจ๊ะ ส่วนของวันที่ 21 วันนี้จุดให้เลข 3 ตัวเนาะ แนวทางฟรีนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่น้องจ๋า ก็จุดได้ 292 นะคะ อย่าลืมกลับหัวเป็น 262 นะคะ พี่น้องจ๋า อะไรก็เกิดขึ้นได้นะพี่น้อง อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ เมื่อวาน หวยลาวก็เข้านะจ๊ะ 17 วันนี้อาจจะมา 12 ก็ได้ เราก็สามารถเอามาเล่นได้นะพี่น้อง ขำๆนะคะ พี่น้องจ๋า ตามนี้นะคะ โอ้ย ตามนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดมากระดิ่งให้ด้วยนะคะ นะ วันนี้ที่จุดให้ก็คือ 22 น่ะนะ 22992 29 22992 โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ